เดี๋ยวมาดูปลา <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปปลา จับได้ไหม จับได้ไหม มาเร็วๆบ๊ายบายแล้วนะ จะกลับบ้านแล้วนะ เร็วๆเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว <laughs> น่ารักมาก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวยมาก จ้าเอจ้าเอจ้าเอ Go home กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายน้องปลาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องปลา อันนี้คันที่เท่าไหร่เนาะ อ่ะ
จะไปลองกินข้าวแล้วเหรอ คุณปอกเอามาแล้วเหรอ
เอามาเอาอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวจะพาไปทะเล ทะเลยามเช้า